สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม TheStyler มาในรูปแบบใหม่นะคะ TheStyler Specialty ค่ะ รายการที่จะดึงความ special จากแอนไซเดอร์นะคะ มาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมทุกคน ซึ่งแขกรับเชิญที่จะมาเจอกับแอนนะคะ ต้องบอกเลยว่าคุณผู้ชมจะได้รู้จักตัวตนของพวกเขา แล้วก็ไลฟ์สไตล์ของพวกเขาในแบบที่แบบ special สุดๆ และเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนเลยจริง ๆ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าแขกรับเชิญวันนี้ของแอนจะเป็นใครนะคะ บอกเลยว่าเป็น TikToker ที่ดังมากไม่มีใครไม่รู้จักนางนะคะ แล้วก็นิสัยนางเนี่ยคือชอบถ่ายคลิปแล้วก็เมาส์คนมาสาย วันนี้แอนก็เลยแกล้งมาสายซะเลยนะคะ และตอนนี้นะคะ นางรออยู่ที่ร้านซาว่าที่เอ็มโพเรียมค่ะเดี๋ยวต้องแอบดูนางนิดนึงว่าแบบมายัง น่าจะมาแล้วล่ะ
มึงคือตัวแม่เขาก็ใส่เป็นมึงเข้าใจเรื่องปะเนี่ยเขาก็สามารถที่จะใส่ได้เขาก็สามารถที่จะเลทจะเอยจะใจได้ get feel ไหมล่ะเราก็ต้องรอค่ะเราเป็นตัวลูก
ทำการแสดง
รอตลอดเวลาเลยอย่ารอตลอดไปทุกที่ทุกครั้งไปแม่แม่
อุ๊ย สวัสดีครับ
พี่แอนสวัสดีครับ
นี่แต่งตัวไม่ถึงสามแสนไม่ออกจากบ้านใช่ไหมรสนิยมดีมาก กลืนไปกับฉากข้างหลังเลย
กลืนไปเลยเชิญครับ
นนท์มานานยัง
ก็สักพักแล้วอะครับ
เหรอ ทนไม่ได้กับการที่ทุกคนมาสายใส่อย่างเงี้ยเหรอ
มันเป็นอย่างนี้ตลอดต้องพูดก่อนทุกครั้งเลยเวลาหนูนัดเพื่อนหรือเวลาจะไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ทุกคนจะไม่เหมือนเหมือนเขาไม่ค่อย
เออเออ เออ
take feel เราเท่าไหร่อ่ะพี่แอน
อันนี้เป็นนิสัยที่ดีนะ
ใช่ครับนนท์ไม่อยากให้ใครรอเลย
Thank you นะที่มา TheStyler Specialty เป็นแบบเป็นคนมาประเดิมเลยนะ
แต่จะต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นมากเมื่อคืนนอนไม่หลับจริงๆเพราะว่า
นี่ขนาดนอนไม่หลับคุณยังแต่งตัวจัดมาขนาดนี้เหรอ
เพราะว่าตื่นเต้นเพราะว่าเป็นแฟนคลับ
ตื่นเต้น
TheStyler อยู่แล้วแล้วก็แอบถามเพื่อนสนิทก็คือยายใบเฟิร์นพิมพ์เขามาออกกับแม่แล้วไง
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่าใช่
แล้วหนูก็ถามว่ามึงพี่แอนเขาเป็นไงบ้างอีเฟิร์นบอกว่าพี่แอนเขาน่ารัก joy คุยได้หมดเลยแล้วหนูก็ถามว่าแล้วมึงเก่งปะล่ะสุดๆ
เออ
ประมาณนั้น
แต่ในแต่คุณก็เก่งนะดิฉันก็เก่งคุณเพราะคุณเป็น TikToker วันนี้ก็จะมาให้เราสอนนิดนึงได้ไหม
ได้ขอแลกเปลี่ยนได้ไหม
อยากได้อะไรจากพี่เออ
สอนการแสดงหนูได้ไหม
ยังต้องสอนนี่เหรอ
สอนสักหน่อย
ก็ที่นั่งอยู่นี่ก็การแสดงใส่พี่ตลอดนะพี่รู้นะ
ไม่จริงก็คือไม่เนียนแล้วนะถ้าสมมติว่าพี่แอนเขาดูออกเนี่ยก็คือไม่เก่งแล้วนะก่อนไหมครับ
ถ้าเกิดว่าถ้าเล่นละครดีเดี๋ยวพี่ให้เล่นละครพี่เรื่องหนึ่ง
อัดอัดยัง
ก่อนเราเนี่ย
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปเต้น TikTok กันดีกว่าคือจริงๆแล้วว่า
สั้นๆ
TikTok อ่ะคนอาจจะชอบดูอะไรที่มัน real และสั้นถ้าสมมติคนเพิ่งฝึกเล่นน่ะต้องเล่นอะไรที่มันเป็นกระแสปกติอ่ะจะมีอะไรตั้งอย่างนี้ดีกว่ามันจะได้เป็น
อ่า เออเออ
feel
โอเค
สาม สองเริ่มนะอันนี้เราแม่แม่เล่นแรงเหมือนกันเนาะแม่
ดูหน้าน่าเกลียดมากเจ็บไหมขอโทษนะขอโทษนะ
แม่ แม่หนูต้องได้เล่นละครแม่แล้วแหละ
แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร ฉันคือมนุษย์ต่างดาว
เอาจริงป่ะไม่ต้องสอนแล้วเขาสามารถ
ฉันคิดว่าเขาก็จะโยกหัวตามอันเนี้ย improvise ไม่เก่ง
ไม่หนูไม่คิดว่าแม่จะขนาดนั้นด้วยไงหนูก็
ไหนๆนนท์ก็มาถึงเอ็มโพเรียม <laughs> ยังยังคอเคล็ดอยู่นะ
ได้ครับ นิดนึงแม่มีแรงเดิน
พี่จะพาทัวร์เอ็มโพเรียมเพราะพี่อ่ะเป็นเจ้าแม่ที่นี่ เพราะว่าที่ดิเอ็มโพเรียมเนี่ยเขาเพิ่ง renovate ใหม่
อ่ะฮะ
นะคะ แล้วก็สร้างพื้นที่แห่งแรงบันดาลใจกับประสบการณ์ช้อปปิ้งแบบไร้รอยต่อ คือมีแบ่งโซนต่างๆ ในทุกชั้น ทุกแผนก เดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่าแบบว่าสวยแล้วก็อลังการแค่ไหน
โอเค
เดี๋ยวเดินดูแล้วก็พูดไปด้วยเรื่อยๆดีกว่าอ่า
จัดเลยไปดีกว่าครับพี่แอนไป
โอเค ไป
แต่ว่าก่อนจะไป
แต่ฮะ
เรามี Secret Mission มามอบให้พี่ๆทั้งสองคนค่ะ
ทำอะไรอีกอะอะไรวะ
ห้ามอีกคนนึงเห็น
นนท์พี่สายตายาว มาอยู่ใกล้ๆพี่เห็นพี่ไม่เห็นกว่า เออ อย่างเงี้ย
Easy listening เวอร์เจอแน่คุณแอน
อ่ะ
ทองประสม
<laughs>
เป็นยังไงยากไหมยาก
อะไรวะคำสั่งก็โคตรจะอ่านแล้วงง
อ่ะหนูอ่านให้ไหมล่ะมา
เออได้แล้วพี่รู้เรื่องอ่ะ
โอเคเอา
หมายถึงใครพลาดทำสิ่งนี้ไปก่อนในระหว่างการพูดคุย มีเงินพอหรือเปล่าวันนี้ มานี่ต้องรู้ใช่ไหม
Not everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราโบกบินไปเลย
โอ้เก๋กูดเก๋กูดเชิญค่ะไปค่ะ
อาจจะพอ ครับผม
อ่าเห็นว่าเราเนี่ยเป็นสายมู แล้วก่อนหน้านี้ก็มูอันนี้เหรอ
ไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่เท่าไหร่ครับเนี่ย
นี่คือการมูเหรอ ก็เป็นคนเห็นผีง่ายอะไรง่ายอย่างเงี้ยเหรอ
ช่วงนี้ใช่หนูเห็นเพราะว่าหนูจะเป็นคนชอบกินมังสวิรัติแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันมันเหมือนแบบทำให้เราลิงก์กับสิ่งพวกนี้ง่าย
เหรอ เออเห็นบอกมูเนี่ยก็เลยได้มาเจอพี่
ใช่ไม่รู้คือแบบ
คือไปบนบานเลยเหรอ
เราอะพูดกับผู้จัดการบอกว่าอยากจะร่วมงานกับพี่แอนสักครั้งหนึ่งเพราะว่าชื่นชอบละครดูทั้งแคนดูทั้งพี่แอนเล่นแล้วก็ทั้งพี่แอนเป็นผู้จัดอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่าอยากร่วมงานก็พูดลอยๆเลยหลังจากทำงานเสร็จอีกประมาณไม่เกินสองวันน่ะ
อ่า ค่ะ อ่า อ่า มาเลย
ทาง TheStyler ติดต่อมาเลยแบบนั้น
แล้วเห็นบอกว่าลงทุนไปวิ่งสวนเลยเหรอเพื่อไปหาผู้ชายสี่วัน
สี่วัน หาพี่แอน ทองประสม
เมื่อกูมาวิ่ง สถานที่ที่แอน ทองประสม เจมจิ เจมใจ เจมมา เจมเอ่ยนะดงนะใจมา ไหนอ่ะ ไหนสิ่งมีชีวิตก่อน อันดับหนึ่ง
เล่าสิ
คือเราเห็นพี่แอนลงใน ไอ จี ไงว่าแบบไปวิ่งช่วงมันเจ็ดโมงหนูก็ไปสี่วันติด
เออ
ไม่เจอไม่ใช่ไม่เจอพี่แอนไม่เจอคนเลยย้ายคอนโดจากบ้านมาอยู่ทองหล่อเพราะจะจะมาวิ่งสวนเบญค่ะ
นี่คุณเป็นเศรษฐีทองหล่อด้วยเหมือนกันเหรอเนี่ย
เพราะว่าเราชอบช้อปปิ้งที่เอ็มโพเรียมมากเลย
โอ้โห จะบอกเลยว่าดีมากเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่
ใช่
Luxury Zone นะคะพี่ก็เลยอยากจะขออวดโฉมใหม่ของชั้น M ของ The Emporium นะคะตอกย้ำความเป็นภาพลักษณ์ศูนย์การค้าระดับ World Class เลยดูรอบๆจะเห็นไหมคะว่าจะมี High Brand เต็มไปหมดนะคะ
สวยมากสวยมากสวยมาก
มีจิวเวลรี่ชั้นนำก็เข้ามาเยอะมากไม่ว่าจะเป็น Bulgari ไม่ว่าจะเป็น Rimowa ไม่ว่าจะเป็นโอ้โห
หูเยอะมากเลยอ่ะ
Jimmy Choo Loewe อะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกเลยว่า
จริง
fashion icon ทั้งหลายแหละห้ามพลาดเลยนอกจากนี้นะคะยังมีเฟรดแบรนด์จิวเวลรี่ระดับโลกมาเปิดบูติกที่นี่เป็นครั้งแรกด้วยในประเทศไทยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มคลาสการแสดงเราก่อนเลยดีกว่าไปที่เฟรดเลยที่เป็นช็อปเปิดใหม่เลยก็ทำความรู้จักกันนิดนึงนะคะเฟรดจิวเวลรี่เนี่ยเป็นแบรนด์เครื่องประดับระดับโลกนะคะเครื่องประดับทุกชิ้นเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องราวอันน่าประทับใจของครอบครัวมองซิเออร์เฟรดผู้ก่อตั้ง
ว้าวว้าวว้าว ได้ อ่า
บอกเลยว่าอัญมณีทุกชิ้นที่นี่เนี่ยสวยมากนะคะ เพราะว่าเขากล้าที่จะคิดต่างในการออกแบบไม่ว่าจะผ่านเวลาไปนานแค่ไหนเนี่ยก็ยังคงความคลาสสิกแล้วก็ใส่ได้ทุกช่วงเวลาไม่ตกยุคซื้ออะไรให้ตัวเองหรือซื้ออะไรให้แฟนเนี่ยก็ซื้อเลยจ้ะ
อืม ซื้อให้ตัวเองอะไม่เท่าไหร่ซื้อให้แฟนมันเจ็บมากเลย
แฟนคนซื้อให้เราใช่ไหม
ไม่ไม่มีแฟนพี่
อ๋อไม่มีเหรอ น่าสงสารจริงๆเลยอาพับอาพับนะเนี่ย
หา
ใครที่กำลังจะมาเป็นเจ้าสาวเนี่ยมาดูแหวนแต่งงานที่นี่ได้นะคะ ส่วนเราเนี่ยวันนี้ก็ต้องมอบบทบาทนี้ดีกว่า
เจ้าสาวเหรอครับ
เออให้คุณมาเป็นเจ้าสาวแล้วเหมือนแบบเป็นเจ้าสาวที่แบบมาดูแหวนแต่งงานให้แฟนนัดแฟนมาดูแหวนแต่งงานแต่แฟนบอกไม่ว่างเพราะว่าต้องพาหมาไปหาหมอ
หา
เอาบทบาทนี้ได้ไหมห้าสี่สามสอง action
อะไรนะเอาแต่เราถึงแล้วว่าเธอยังไม่ถึงอีกเหรอเออเออเออ
cut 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 พี่ว่าเบาไป เบามากกลับไปใหม่ร่าเริงไม่พอค่ะไม่ไม่น่าดูเครียดมากไปเบาไม่ไม่ค่ะเบาไปขอขอแบบกรี๊ดเลยเดินมากรี๊ดสุดๆเลย
ครับที่เราสั่งได้ โอ้ยสวยมากเลยอ่ะพี่ที่ที่สั่งไว้ได้ยังครับแป๊บนึงพี่ฮัลโหลเธอว่าไงเนี่ยถึงร้านแล้วเนี่ยใช่แต่ฮะเขาโอ๊ยเราที่เราโอเคงั้นก็ดูน้องไปก่อนก็ได้โอเคโอเคทุกที่
อ่ะ cut เก่งมากค่ะ
ได้ไหมครับ
ได้เป็นคนที่หัวไวสั่งอะไรปุ๊บนางแบบจุ๊บจุ๊บจุ๊บแล้วนางรีบออกไปทำแล้วทำให้เลย อันนี้เป็นข้อดีที่ผู้จัดจะรักมากจะบอกว่าที่แกล้งเมื่อกี้ไม่ใช่อะไรหรอกอยากรู้ว่าแบบขี้ตกใจไหมเก่งมากค่ะ คุณเป็นคนใส่อะไรก็ดูดีนะ จะบอกให้ความลักชูในร่างกายในพลังงานของเรามันไม่ได้สร้างสรรค์มาได้ง่ายๆ รักษามันไว้นะคะ แบบดูแพงแล้วรวยมากอ่ะ
แพง อ๋อตึ๊บ
อ่าใส่ง่ายมาก
อ๋ออุ้ย อันนี้ก็น่ารัก
ตัวไหนสองแสนคะ น้องนี้
น้องเพชร
ตัวน้องเพชรเนี่ย buckle จะ
อ๋อน้องนี้
เดี๋ยวพี่จะพาไปทดสอบอีกบทบาทหนึ่งที่จิมมี่ชู
อุ้ย
โอเค แต่ตอนนี้คุณต้องซื้อสักเส้นแล้วเลือกมาจะเอาอันไหนหรือจะเอาคู่
เอาคู่แล้วกันน่ารักดี
โอเครวยมาก
ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับได้กี่เดือนก็ไม่รู้
อ่าบูติกแห่งใหม่นะคะของเราคือจิมมี่ชูนะคะชั้น M The Emporium นะคะ
อ๋อครับผม
ถึงแล้วค่ะ จะบอกว่าช็อปจิมมี่ชูแห่งนี้เนี่ยพิเศษสุดทำไมรู้ไหม
ครับ
เพราะว่าพี่จะพามาดูห้องลับเขามีห้อง Wonder Room นะคะ ที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยเลย ไม่ใช่แค่สายแฟชั่นเท่านั้นนะ
อ๋อ
สายเจ้าสาวก็สามารถมาสัมผัสความหรูหราที่จิมมี่ชูนี้ได้ แล้วยิ่งคอลเลกชัน summer สองพันยี่สิบสาม เนี่ยบอกเลยว่าเราต้องไปดูคู่นี้เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะนี่อ๋ออยู่ฝั่งนี้นะคะ
ครับ อ๋ออุ้ยน่ารักมาก
แล้วตรงนี้เขามีตัว support นะคะที่ทำให้รู้สึกว่านิ่ม
ใช่ครับจริง
แล้วก็ตรงนี้ตรงสายของเขาอะค่ะใส่แล้วทำให้เท้าเราดูมีมีความเป็นผู้ดีแล้วก็
อ่าอ่าอ่า โอเค
ไอ้ตรงอะไรอะผู้หญิงก็จะมีปุ่มที่ชอบเจ็บๆกันอะตรงนี้ก็ใส่แล้วจะสบายใช่แล้วที่ถ้าใส่กับยีนนะน่ารักเลยอะมาด้วยกันค่ะกับกระเป๋าค่ะกระเป๋าน่ารัก อามาตรงส่วนนี้ห้องที่บอกนะคะ
โอ้โห Wonder Room with Wonderland เลยอะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะรู้สึกไง
คือสายกระเป๋าโหคืออันว่าห้องเนี้ยเป็นห้องที่ผู้หญิงทุกคนมาต้องกรี๊ดอะ
ไม่อยากจะบอกพี่มีคู่นี้นะคะ
จริงเหรอครับความน่ารักมีความเป็นเจ้าหญิงมีความแบบ안녕하세요 감사합니다
คือใส่แล้วเดินทางหล่อนี่แบบไม่ไม่มีใครไม่มองอ่ะ
ไม่มีใครไม่มองพี่วินหันควับอย่างนี้เลยคือเจ้าสาวทุกคนอยากมีรองเท้าแก้วเหมือนซินเดอเรลล่าเข้าใจป่ะครับแล้วอันนี้มันคือตอบโจทย์อะดูดิ
คู่เท่าไหร่
หรือจะเป็นอันนี้ก็ดูแพงเลย
เออ
เรียวเลยคุณแอนทองประสมควรจะมีไว้สักหนึ่งคู่นะครับเพื่อที่ว่ากระผมจะได้ยอดนะครับแล้วตรงนี้ก็จะได้ไปเที่ยวต่างประเทศกับทางจิมมี่ชูเขาจะพาไปเขามีความ
ดิฉันจะมาจัดการค่ะ ได้ค่ะ ก็นี่แหละก็คือมาลองได้สายเจ้าสาวสายแฟร์นะคะห้องนี้คือตอบโจทย์ทุกอย่างจริงๆค่ะเดี๋ยวพี่ให้พิสูจน์บทที่สองอีกอันหนึ่ง
ใช่ครับลองได้ สวยงาม บทที่สองด้วย
ใช่ค่ะ เมื่อกี้บทแรกคุณได้คะแนนไปแล้ว เดี๋ยวดูบทที่สองบทบาทที่สองจะเป็นไงไปข้างนอกค่ะ
บทเนี้ย ก็ต้องรู้นะครับว่า
ค่ะ สมมุติว่าเราสองคนเนี่ยมาเดินเล่นจิมมี่ชูแล้วเราก็ดันเจอรองเท้าที่เราชอบคู่เดียวกัน
ถ้าหนูอยากได้คู่นี้หนูก็ต้องได้คู่นี้ถ้าหนูไม่ได้คู่นี้หนูไม่ซื้อ
เออ อุ้ยน้องคะขออินเดียคู่นี้
คู่นี้
อ่ะพี่เอาคู่นี้นะคะ
สั่งก่อนมาก่อนชี้ก่อนนะครับ
ไซส์สามสิบเก้ามันเป็นเบอร์เท้าพี่ค่ะ แน่นอนค่ะ
ดูมาจากที่บ้านแล้วครับเพราะว่าจะซื้อไปฝากกับคุณแม่เพราะคุณแม่ชอบสีนี้มากสุดท้ายแล้วว่าหนูเป็นคนที่รักคุณพ่อคุณแม่มากเพราะงั้นเนี่ยสิ่งนี้ควรจะตอบโจทย์ให้หนูเพราะหนูต้องได้สิ่งนี้
แต่พี่มาก่อนนะคะคุณน้องเอาไงคะ
แต่หนูจิ้มก่อนแล้วหนูให้แม่พี่พี่ได้บุญสองต่อนะจิ้มก่อนหนูต้องเอาอันนี้
<laughs> ไม่ยอมด้วยนะ
พี่หนูจะวันนี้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 เก้า
แล้วสมมุติตามบทบาทสมมุติว่าแพ้แต่คุณก็ยังจะยืนยันเอาอะ อ่ะพี่ชนะงั้นพี่ก็ได้ไป
อันนี้คือความรักที่หนูมีให้พี่ทุกวันทุกคืนวันเพราะฉะนั้น
น้องคะต้องจบทุกคนต้องรู้กติกาแพ้คือแพ้ชนะคือชนะพี่รับคู่นี้ค่ะ
แต่หนูจะให้แม่หนูนะคะพี่
เอาเธอจะอะไรกันเนี่ย
พี่
ทำไมเป็นคนนิสัยอย่างนี้
พี่
นี่เธอเธอยิงฉุบแพ้นะ
เอ้ย
ฉุบแพ้นะ
เอ้ย ว้าวชนะแล้วเพราะว่าพี่แอนจะต้องตบหนู
ชนะแล้ว
Easy listening เวอร์เจอแน่
อ่ะ
คุณแอน ทองประสม
เก่งมากอะกูว่าแล้วไม่น่าพาเลยอะเธอจับจุดพี่ถูกพี่เป็นคนชอบใช้ความรุนแรง
เห็นไหมล่ะ
คอมเมนต์การแสดงเมื่อกี้
ทำไมอีกแล้วตื่นเต้นอีกแล้ว
ก็คือแบบนอกบทตลอด
ตื่นเต้นอีกแล้ว
อันนี้ได้หนึ่งคะแนนเก่งมากค่ะเดี๋ยวพี่ต้องถือของให้เราใช่ไหม
โอเคครับ ใช่พี่
โอ้แต่วันนี้พอดีว่าพี่เออ
ผ่าตัดไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูช่วยพี่ถือก็ได้
ผ่าตัดมาหนูช่วยพี่ถือแล้วกันโอเค
ได้ไม่มีปัญหาหนูชอบเขาไม่เป็นไร
ค่ะงั้น เฟลากาโม พี่จะบอกเลยความพิเศษของคอลเลกชันนี้นะคะเขาเปลี่ยนทั้งดีไซเนอร์แล้วก็รูปแบบการออกแบบกระเป๋าและรองเท้าใหม่สังเกตว่าจะมีความ
คลาสสิก
modern ขึ้น
modern ขึ้นจริงๆด้วย
ดีไซน์คือร่วมสมัยมากนะคะถ้าคนแบบยังไม่เคยลอง
เข้ามาก่อน
Ferragamo
หนูว่าลองแบบนี้ก่อน
ลองแบบนี้ก่อน
ใช้ได้ง่าย
อ่ะระหว่างที่คุณกำลังทำ cross body ทำสายกระเป๋านะคะแอนจะให้บทที่สามก็คือดาราชื่อดังที่มาเดิน The Emporium กับแฟนเนี่ยแต่บังเอิญแบบว่าเจอกิ๊กซึ่งนนท์เนี่ยต้องเล่นเป็นสองบทบาทเป็นทั้งดาราคนนั้นและเป็นแฟนตัวเองด้วยคือต้องเล่นเป็นสองบุคลิกอะค่ะ
ไบโพล่าพี่แอนเล่นไปกี่แค่ไหนได้ปะเพราะจะเล่นไปสองตัวแล้วถ้าเล่นไปสามตัวเนี่ยหนักเลย
Action
ตัวเองเขาอยากได้กระเป๋าใบนี้อุ้ยแล้วก็ใบนี้ด้วยอุ้ยสีนี้น่ารักมากเลยอะ เธอจะซื้อไปทำไมหลายอัน ที่บ้านก็มีต้องเยอะต้องเยอะแล้ว walk in closet มันเต็มแล้วนะแต่เธอให้เราไม่ได้ใช่ไหมอะเราเป็นแฟนกันมาตั้งกี่ปีเธอไม่เคยซื้ออะไรให้เราเลยนะ
เมื่อกี้คุณมากับใครเหรอคะ
ก็
คุณคุณมาชี้นิ้วอยากจะได้ของคนนั้นจากจากแฟนของใครรู้ตัวไหมคะ
แฟนหนูไงคะเขาลงโซเชียลมีเดียกับหนูเขาถ่าย TikTok กับหนูเขาเต้นบัมบะดัมบัมเฮกับหนู พี่จะมาพูดอย่างนี้ไม่มีหลักฐานพี่มีหลักฐานอะไรปะคะถ้าพี่ไม่มีก็ไม่สามารถที่จะพูดแบบนี้ได้นะคะ
น้องคะแฟนพี่เขาไม่มีทางชอบลักษณะอย่างน้องแน่นอน
เธอมาได้ไงอะ
เอ้านี่เธอพาใครมาเนี่ย
ก็ ไอ้แล้วนี่ใคร อีนี่มันใครเขาไม่ได้กินยาเขาไม่ได้กินยา
ไม่ไม่ไม่น่ารัก เธอ
เธอจะว่าเขาจะอย่างนี้ได้ยังไงอะ
เธอจะเอายังไงตอนนี้เธอต้องเลือกเธอจะไปกับใคร
ฉันเป็นตุ๊ดเธอ ตุ๊ดไปเลย
เก่งมาก
เป็นตุ๊ดไปเลย
พี่ให้คะแนนเลยพี่ไม่หักคะแนนสักคะแนนเลย
ได้สามคะแนนแล้วเหรอ
ในโชว์การร้องไห้แบบไม่มีเหตุมีผลเอาน้ำตามาเม็ดนึงไม่ได้ลองคิดอะไรมาสักอันหนึ่งเฮ้ยลองคิดแต่ลองคิดแบบลองคิดความแย่ๆอะไรของตัวเองสักหนึ่งอันอะอยากพูดอะไรพูดมา
โอ้ยพี่แอนยากเกินมันยาก ทุกทุกวันนี้ ผมมีความสุขจริงๆไหม ทุกคนเข้ามา ไม่ไม่ไม่อยากร้องไห้ครับแต่ว่าแค่อยากจะบอกว่า เหนื่อย
เหนื่อยเหรอ ไม่แกล้งแล้ว
อินเดอร์
คือรู้ว่าเขาไปได้อันนี้แค่อยากลองมีแววมีแววมีแวว
จะร้องไห้เพราะนี้แหละ
แต่ว่าใช่ไหมการแสดงเป๊ะมากนะคะประทับใจมากเลยเดี๋ยวพี่พาไปแบบว่าบำบัดละกัน
ได้
ด้วยการนวดหน้าบำรุงผิวจะได้หายคลุ้มคลั่งนะคะ
โอเค ได้แต่แต่ได้เล่นละครกับได้เล่นละครกับพี่แอนใช่ไหม
โอเคแล้วเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยว ได้เล่นแล้วโอเคไหม
ได้อ่ะหนูให้ไปเลยเป็นของขวัญ
ก็โอเค ขอบคุณ นนท์ถ้าอยากทำสวยพี่แนะนำชั้นนี้เลย
อ่ะงั้นต้องขอเคล็ดลับได้ไหมอ่ะ
ก็คือมาที่ Beauty Hall Emporium เลยค่ะ ตรงนี้เขา renovate ใหม่นะคะ เขารวบรวมแบรนด์เครื่องสำอาง ไม่ว่าจะเป็น skincare makeup น้ำหอมชั้นนำระดับโลกกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แบรนด์มารวมกันไว้บนพื้นที่ตรงนี้
โอเค
คุณรู้ไหมพื้นที่ตรงนี้เท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
สามพันห้าร้อย กว่าตารางเมตร
โอ้โหใหญ่มาก
ซึ่งใหญ่โตมากนะคะ มีบูติกบริการด้านความงามนะคะบรรยากาศทันสมัย
อ๋อครับ
มีความหรูหรา มีความสวยสว่างโปร่งสบาย สังเกตว่าเราเข้ามาเนี่ย
จริง
ไฟที่เขาจัดไว้ทุกมุมเลยเนี่ย มันจะเห็น skin ของตัวเองชัดมากแล้วเวลาที่เรามา
ครับ
test สีของเครื่องสำอางหรืออะไรเงี้ย เราจะเห็นสีที่เป็นของจริงชัดเจนนะคะ
ชัดเจนเลยเป็นของจริง
ซึ่งมีการบริการความงามแบบครบวงจรนะคะ ต้องยกให้เป็น Beauty Hall Number One World Class Beauty Destination
สุดยอด
เรียกได้อย่างนั้นได้เลยค่ะ
สุดยอดมีครบจริงๆทุกแบรนด์เลยอ่ะ
ใช่ แต่ที่อยากจะแนะนำเป็นพิเศษคือแบรนด์ที่อยู่ข้างหลังพี่ค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ชิเซโดกินซ่าโตเกียวเป็นแบรนด์ในดวงใจของพี่
ว้าว
แล้วก็ คือเป็นแบรนด์ความงามจากญี่ปุ่น
ข้างใน
คุณเคยเห็นอยู่แล้วดิฉันมั่นใจ
เคยเห็นเคยเห็นครับ เคยเห็น
เพราะเป็นแบรนด์ที่อยู่มายาวนานมาก
ยาวนานมาก
ซึ่งจะบอกเลยว่าแบรนด์นี้ตอนนี้เขาปรับปรุงรูปแบบใหม่เป็น
มา หู
Shiseido Alive Counter นะคะ ดีไซน์ใหม่ล่าสุดของแบรนด์เลยนะคะ ซึ่งเป็นสาขาที่ สาม ของประเทศไทยที่เน้นการดูแลผิวแบบระบบดิจิตอล โดยมีทั้งหมด ห้า โซนด้วยกัน โซนแรกนะคะ Ultimune Reset Zone โซนที่ สอง นะคะ Recharge Zone โซนที่ สาม Make Up Tester โซนที่ สี่ Gift Wrapping Zone ค่ะและโซนที่ ห้า นะคะ Future Solution แอล เอ็กซ์ Lounge อ่ะ เดี๋ยวจะบอกให้เลยว่าตัวที่เด็ดคือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นเซรั่ม มีสารสกัดที่มาจากธรรมชาติที่หายาก ปีหนึ่งเนี่ยเก็บได้แค่ไม่กี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยเขาจะดูเรื่องอ่าเขาเรียกนะพลังงานความเป็นหยินเป็นหยางด้วย
อ๋อ หูถึงขั้นนั้นเลยเหรอครับ
ถึงขั้นนั้นเลยกลิ่นหอมบางเบาเหมือนกันนะคะแล้วก็เสร็จแล้วตัวใหม่ที่เขาออกใหม่เลยก็คือเป็นตัว
โอ้ยเลิศ
eye cream ตัวนี้
โหเนี่ยอยากลองมากเลยอะ
คุณมีปัญหาเรื่องอะไรใต้ตาหมองคล้ำดำแล้วก็มีริ้วรอยตัวนี้เลยค่ะ
ใต้ตาครับ ใช่ ถูกต้อง
จะบอกว่า eye cream ตัวนี้ปกติเขาจะมีตัวที่เป็นขวดนี้นะคะ
อันนี้อยู่แล้ว อ๋อมีอยู่แล้วครับ
ค่ะเขามีอยู่แล้วแต่ว่าเนื้อครีมตัวนี้เขาจะเข้มข้น
โอเค
ตัวนี้จะเป็นตัวสูตรใหม่ที่เพิ่งออกมา เขาจะมีอาโกยะ pearl ที่เป็นส่วนผสมจากไข่มุกนะคะ จากธรรมชาติอยู่ในนี้ด้วย
หู
ก็ตัวมีตัว
ใส่
Herb en May ที่เป็นพืชที่หายากที่เมื่อกี้ที่พี่บอกอะค่ะมีอยู่ในส่วนผสมของ
อ่าครับผม
eye cream ตัวนี้ด้วยคือมีอยู่ในส่วนผสมของตระกูล
เลิศ ทุกตัว
แอล เอ็กซ์ ทุกตัวในกล่องนึงเนี่ยนะคะ
ทั้งหมด
คุณจะได้ตัว eye cream แล้วก็มีพายตัวนี้อยู่ในกล่องด้วยชื่อว่ามะกะธมะนะคะ
ไอครีม มีพายด้วย มักกะทามะ
ทางด้านแหลมตัวนี้ค่ะ จะเอาไว้ตักเนื้อครีมขึ้นมา
เนื้อครีมขึ้นมา
เนื้อ eye cream ขึ้นมา พอตักมาเสร็จเนี่ย เราก็เอาเนื้อครีมมาแตะที่ตาตามจุด
ที่ครับ
สามสี่จุดของเรา
สามจุด โอเค
เสร็จแล้วเราก็ใช้นิ้วเราอะคลึงก่อนเพื่อให้เนื้อครีมมันซึมเข้าไปใต้ตาใช่ไหมคะ
คลึง ซึมอ่า
เสร็จแล้วอะเราก็ใช้ตัวด้านนี้เป็นตัวกดจุดสำคัญใช่
ที่มนมน
เพื่อทำให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลาย คือนวดนวดเพื่อให้เลือดข้างในมันไหลเวียน
อ๋อ
แต่จะบอกว่าพี่มาคิดไปคิดมาพี่ว่านนท์ไม่ต้องมานวดหรอก พี่ขอนวดดีกว่า
อ่ะพี่พี่แอนนวดก่อนเลยเหรอ
<laughs> พี่ขอนวดดีกว่า
เอ๊ะ
พี่อยากรีแลกซ์อะค่ะดิฉันเลยแล้วขอพี่นวดก่อน
โอเคงั้นเนี่ยพี่แอนไปนวดแล้วเดี๋ยวจะไปเดินช้อปปิ้งในนี้เพราะเขาใหญ่มาก
ได้เลยค่ะ
โอ้โห ความ beauty hall beauty ใจเอ็มโพเรียมมาใหญ่โตมาก แล้วจะมาช้อปปิ้งแล้วอะคือไม่ไหวแล้ว คืออยากได้แบบลิปสติกจุบจิบจุบเอยหน่อยสักนิดสักหน่อยตรงตรงนี้ปะลองเวอร์อุ้ยรู้เลยว่ามาซื้อของบ่อยอะกระเทยมากเลยอะดูดิหยิบเองด้วยอะแป๊บนึงนะขอเติมเปล่าแป๊บนึง เวลาเราสมมติเรามีแฟนอย่างเงี้ยเราชอบซื้อน้ำหอมให้แฟนเพราะเรารู้สึกว่ากลิ่นตัวมันเป็นสิ่งสำคัญมันคือเสน่ห์ฟีโรโมนของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกัน คือบางคนฉีดแต่น้ำหอมกลิ่นเดียวกันอย่าง English Pear เนาะที่เนี่ยดังอะ ฉีดกลิ่นหนึ่งความตัวความอะไรของเรามันก็จะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งนะถ้าเป็นผู้ชายก็จะกลิ่นหนึ่งผู้หญิงจะเป็นอีกอีกกลิ่นหนึ่งมันเป็นกลิ่นสองอะแต่หอมมากเลยนะครับมีแฟนเลยใช่ไหมครับ
มีแฟนเลย
สิบห้าขวดพี่เอามาเลยใส่ถุง
Future Solution แอล เอ็กซ์ Lounge เป็นโซนที่แอนชอบมาก เพราะเป็นโซนสำหรับให้บริการลูกค้ากลุ่มผลิตภัณฑ์ Future Solution แอล เอ็กซ์ สกินแคร์ไลน์พรีเมียมของ Shiseido ที่แอนเป็น Friend of Future Solution แอล เอ็กซ์ อยู่ด้วยนะคะ
อุ้ยแม่เหมือนเสร็จแล้วหรือเปล่านะท่านผู้ชมโอ้โหนวดหน้าแล้วมันฉ่ำโบ๊ะขนาดนั้นเลยเหรอแม่
ถ้าคุณใช้ Shiseido อ่ะคุณจะแบบเปล่งประกายความงามเหนือกาลเวลา
โอ้โห ไม่เขาเหมือนหลุดมาจากน้องคนนี้เลยอะหลุดออกมาจาก ad แล้วมาพูดให้เราดูตรงหน้าแต่ตอนนี้มันเริ่ม hungry หังใจ
Hungry ไหมกินอะไรล่ะ
โมโม่พาราไดโกได้ไหมครับ
อุ้ยทำไมคุณรู้เขาเพิ่งเปิดใหม่เลยนะ
ชอบกินมากมันเป็นชาบูจิ้มจุ่มที่มีน้ำดำอร่อยมาก
อยู่ชั้นสี่นะ
ไปได้ไหม
ไปไหม
เลี้ยงใช่ไหม
เลี้ยง
คำสามิดาขอบคุณครับ
อ๋อคำซามิดา
อุ้ย
ทำไมเราเหมือนเบแทน
เออ
เราชอบ
เราอ่ะกดพี่ไม่ลงหรอก
ใช่แต่พี่ตบหนูค่ะ
เออ ถ้าพี่ทำร้ายใครแสดงว่าพี่รักคนนั้นนะ
เอาอีกเลยแม่แม่ต่อยเลยแม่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 รักหนูมากแหละดูตรงอ่ะ
เชิญคุณนนท์ค่ะขอโทษนะคะเดี๋ยวดิฉัน เชิญให้ค่ะเชิญนั่งค่ะ
มันเกร็งเนาะ อุ้ยแม่แม่อุ้ยแม่แม่แม่แน่แน่
แหม
รู้ทันหรอกนะ
ไหวพริบดี
รู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้มีคุณแอน ทองประสมต้องคอยดูแลเรา
เออรู้สึกยังไง
ไม่คิดไม่ฝันแต่เราวันมาวันนี้พี่แอนคือเป็นเป็น
ไม่ถึงเออ
professional จริงนะชอบจริงๆนะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากค่ะ
หนูเลยไม่กล้าให้พี่แอนเป็นเบส <laughs> มันเกรงใจอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่โมโม่พาราไดโกแล้วของชอบของคุณเพราะคุณเรียกร้องเองนี่ทำไมอะปกติกินบ่อยแค่ไหนเดี๋ยวเล่าสิ
Yes sir ครับ ใช่ คือเป็นคนชอบกินชาบูหมูกระทะอยู่แล้วพี่แอนพอรู้สึกว่ามันได้
เออ
joy ได้ joy feel กับเพื่อนมีความเมาส์มอยมอยกรุบมอยเอยเมาใจ
เออนะคุณไม่ใช่สายโอมากาเสะหรือแบบว่าเป็นพวกแบบว่าอะไรนะ
ใช่
chef's table
ไม่ค่อยมันต้องรอ
ดีมากค่ะจะบอกว่าได้ข่าวว่าชื่นชอบการแสดงมากส่วนตัวแล้วก็คืออยู่วนเวียนอยู่ในวงการนี้มาเป็นสิบปีทำอะไรมาบ้างแล้วเนี่ย
หนูเป็นผู้ช่วยผู้กำกับเป็น costume เป็น
โอ้
acting เป็นเอ่อเขาเรียกอะไร casting casting ก็เคยครับ
acting coach coach อ่า
แต่ถ้าถามเยอะสุดที่ชอบคือชอบการแสดง
รับรับบทอะไรมาบ้างอะ
อุ้ยส่วนมากก็จะมีแบบ โรคจิตคนตายผีมาเลยครับ
อะไรที่ว่าเล่นอยู่สามเรื่องตอนนี้รับบทเป็นอะไรบ้างอะไหนเล่าซิ
อันแรกอันแรกก็เป็นนักข่าวปกติที่แบบว่าคลื้นเคลงมีความเมาเจ้านาย
ตาม character คุณเลย
ตาม character นนเลยอีกเรื่องหนึ่งเป็นซีรีส์วายซึ่งคู่จิ้นเป็นแบบ
อ๋อ
เราเคยชื่นชอบเคยเคยกดไลค์เขามาแล้วก็มาเจอกันก็เขินกลุ่มบิดไปเลขแปดอยู่
พระเอกด้วย
ต่างจากชีวิตจริงไหมในซีรีส์
ต่างต่างนะเพราะ
เหรอ
ยังไง
ว่าในชีวิตจริงไม่มีคนชอบแต่เนี่ยเขาแอบชอบเรา
สวย
เออ
อีกเรื่องหนึ่งเป็นไอ้นี่ครับเป็นหนังครับ
อ๋อเป็นหนัง
หนังผี
จะบอกว่าเจอเรื่องแปลกๆอะไรในกองบ้างไหมหรือเจอบทแปลกๆอะไรบ้างไหม
เจอเจอเจอเรื่องแปลกๆล่าสุดก็ไปถ่ายที่ป่าช้า
อ่าแล้ว
กองล่าสุดนั่นแหละครับก็คืออยู่ๆก็ได้กลิ่น
เออ เหมือนสาบๆเหรอหรืออะไร
ความ ความธูปอะครับ
เอออ๋ออ่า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 
ธูปแล้วก็เหมือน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 แบบเหมือนกันเขาเรียกอะไรเหมือนเหมือนเวลา ปลงน้ำที่แบบหยอดน้ำที่มืออะไรประมาณมืดแล้วก็เป็นแบบว่าเป็นเหมือน
อ่าอ่าอ่า
ที่เขานอนกันเลยอะพี่เป็นเหมือนที่เขา
โอ้จริงว่า
นอนนอนนอนกันมันเหมือนเป็นหลุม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 เลยเขาเป็นมันมันมันป่าช้าจริง
เอ้ย
แล้วเราต้องไปโกนโวกเวกวายตอนประมาณแบบ สี่ห้าทุ่มอย่างเงี้ย
มีบทไหนที่อยากรับตอนนี้บ้าง
อยากรับบทที่มันไกลตัวเช่นแบบคนบ้าโรคจิต
เช่น อ๋ออยากเล่นดราม่าเหรอ
อยากเล่นนาบ้านนะครับรู้สึกว่า
แล้วมีดาราคนไหนที่คุณชอบเป็นพิเศษเอาบ้านช่องสามเลยสิอยากรู้เออสมมุติบ้านช่องสาม
บ้านช่องสาม ชอบหมากปริญ
เฮ้ยเหรอแล้วดาราเกาหลีอ่ะมีชอบชอบใครไหม
ชอบกงยูที่สุดในโลกคนเดียวไม่เคยเปลี่ยนใจ
จริงป่ะคุณชอบคนแก่เหรอ
ชอบคนแก่กว่า
คุณเริ่มจากการเป็น TikToker อะ พอมาถึงจุดเนี้ยคุณรู้สึกว่าคุณเดินทางมาไกลกว่าที่คิดไหม
ไกลมากครับ
จริงเหรอ
ไกลแบบถึงไม่คิดไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มาเล่นละครหรือนั่งกับพี่แอนตรงนี้แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่
อืม
มีชื่อเสียงเหนือใครไม่เคยคิดแบบนั้น
อืม
เพราะว่าคนจะบอกว่ามึงดังแล้วนะหล่อก็ยังทำตัวปกติอิเล็กเคขาปกติ มีฝันคืออยากได้รับรางวัลเกี่ยวกับการแสดงนี่คือฝัน
จริงป่ะอืม
ใช่ครับมันคือความภูมิใจของนักแสดงคนหนึ่งนะพี่แอนครับก็เลยเราเรารู้สึกว่าเราอยากมี
อืมอืมอืมใช่
moment แบบนั้นเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากทำสิ่งนี้จริงๆ
อ่าในเมื่อเราอยากจะเป็นนักแสดงใช่ไหมพี่ก็อวยพรพี่เชื่อว่าเราทำได้ก็ได้ขึ้นรับรางวัลแบบพี่ยาย่าสมใจดังหวังนะคะสาธุและมีโอกาสเราร่วมงานด้วยกันนะคะเอาจริงมีแฟนยังเนี่ย
สาธุ รับคำทำนาย ยังไม่มีเลยพี่แอนโสดมากโสดจริงๆ
ถามจริง
คือถ้าสมมติว่าจะเข้ามาแล้วเขารู้สึกว่าเขาเข้าใจเราที่เป็นเราแบบเนี้ย
อืม
ยินดีมาก แต่ถ้าจะมาแบบเรียกร้องเหมือนล่าสุดที่ผ่านมาก็จะไม่เอา
เออ
แต่ก่อนเราจะ bye bye กันหนูขอแค่หนึ่งเรื่อง ให้พี่แอนทายว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือจอจี้ก็คือว่าถ้าถ้าพี่แอนทายถูกก็คือพี่แอนก็จะอิสระจากหนูไปเลยก็คือหนูเคยมี
อืม อืม เออ
moment ที่แบบแฟนช่วยไปชวนไปเที่ยวสิงคโปร์
อืม
แล้วขาไปก็นั่งเครื่องกันไปแบบ happy ending มากมีความ joy มีความ feel มากแต่ขากลับเนี่ย มันให้หนูนั่งรถกลับ process ก็คือการนั่งรถทัวร์ไปลงมาเลจากมาเลมาต่อหาดใหญ่จากหาดใหญ่กลับกรุงเทพ point มีอันเดียวเลย ผู้ชายอยากกินขนมลาสองคืนสามวันถึงกรุงเทพครับผม
ไม่จริงอ่ะโกหก
เรื่องจริงเรื่องจริงพี่
จริงป่ะ
ใช่ต้อง
อ่าในเมื่อเราแพ้นะเราก็ต้อง
พี่แอนก็ต้องดูแลนะครับ
ดูแลคุณอ่าได้เลยค่ะวันนี้คุณมังนี่คุณก็กินข้าวโพดไปนะคะเดี๋ยวพี่ดูแลอ่ะ
เหมือนเดิม ใช่ขอเนี้ย ข้าวโพดสีมันไม่ค่อยสวยไหมครับ
ให้พี่
อยากได้อันใหม่
ค่ะค่ะอย่างไร <laughs> จะตุ้มใหม่เลยเหรอคะเอาอันนี้แล้วกันค่ะเดี๋ยวท่าเคี้ยวหน่อยเคี้ยวให้ดูหน่อยสิคะ โอ้โหไหนเคี้ยวแบบเซ็กซี่ด้วย
โอ้ยร้อน
โอ้ยพอใจนะคะวันนี้โอเคนะคะอิ่มหนำสำราญนะคะกินฟรีอยู่ฟรีนะ
อืม ขอบคุณมากนะครับที่
happy นะ
ครับพี่ครับพี่ครับ
อ่า happy อาเช็ดเองค่ะหยิบเอาเองลูกไปเรื่องมากน่ารำคาญนะเราอ่ะ ช่วยบอกแขกคนต่อไปหน่อยว่าถ้ามาแล้วต้องยังไง
กล้องไหนครับ
กล้องไหนครับ
นี่แน่มัน ก็อยากจะบอกว่าอย่าลืมเราแล้วกัน คือแบบเราก็จะมี signature ความจีบมือจีบใจอยากให้แขกคนต่อไปทำแบบนี้ได้ไหมพี่แอนแบบมึงอย่างเงี้ยแค่นี้พอ
มึง
เออเห็นไหม
พี่แอนยังดูสวยเลย
เออพี่สวยมาก นี่เป็นบ้าไปเลยอ่ะ
TheStyler Specialty ลาไปก่อนนะคะครั้งหน้าจะเป็นแขกรับเชิญใครเรามาดูกันนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนี่วิธีของเขาบ๊ายบา
บ๊ายบายจีบมือจีบใจ
ยขอบคุณฟลากาโมนะคะขอโทษด้วยนะคะที่
ขอบคุณด้วยนะแล้วขอโทษด้วยนะที่เสียงดังนะครับ
เขาทำอะไรแบบเออเสียงดังอะไรเงี้ย
ผมตามตามผู้จัดสั่งผมทำตามผู้จัดสั่งครับ พูดมาหลายรายการแล้วว่า โสดว่างั้นว่างี้คือมันไม่ใช่คอนเทนต์นะ เอาพูดตรงเลยนะ พูดก็พูดตรงนี้เลย เรื่องจริงเพื่อนเรามีผัวกันหมดแล้วไงเยลงเยลลี่อะไรเขาก็มีแฟนเขาจะแต่งงแต่งงานเราก็จะไม่มีใครเดินควงไปงานแต่งงานเขาเลยหรอคือ เหงาจริงๆแม่
TheStyler Specialty